สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูต้มซุปยาจีนมานำเสนอ คือเมนูต้มซุปซี่โครงหมูกับเห็ดเยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากลองทำตามมีอ้อยสามารถทำตามสูตรมีอ้อยได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นมีอ้อยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ส่วนผสมและวัตถุดิบอัตราส่วนต่างๆนะคะ มีอ้อยขีดไว้ที่ใต้คลิป ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ วันนี้มีอ้อยใช้ซี่โครงหมูนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบกระดูกหมูก็ใช้กระดูกหมูแทนได้ค่ะ ส่วนเครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ก็ร้านขายเครื่องยาจีนนะคะ วันนี้แม่อ้อยได้เพิ่มเห็ดแห้งอีกสองชนิดนะคะ เพื่อให้ได้เป็นเห็ดสามอย่างนะคะ ก็จะมีเห็ดหอมแห้งแปดดอก แล้วก็เห็ดถั่งเช่าแห้งนะคะ มีอ้อยจะทำการชั่งตอนที่ยังไม่ได้เอาไปล้างนะคะท่านผู้ชมหลายๆท่านคงทราบกันดีนะคะ ว่าทานเห็ดสามอย่างมีประโยชน์ยังไงนะคะ เมื่อเราทานเห็ดสามอย่างรวมกันแล้ว เขาจะช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ค่ะเราไปลงมือทำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แม่อ้อยตั้งหม้อนะคะ ใช้ไฟแรงก่อนนะคะ ใส่น้ำสะอาดสองลิตร รอจนน้ำเดือดหรือร้อนจัดนะคะ แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ หลังจากนั้นแม่อ้อยก็จะตัดซองของเครื่องตุ๋นยาจีนออกนะคะ เครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ แต่ละที่แต่ละยี่ห้ออาจจะมีอัตราส่วนแล้วก็ส่วนผสมของสมุนไพรจีนแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่เครื่องตุ๋นยาจีนของมีอ้อยจะมีสมุนไพรป่นที่อยู่ในถุงเยื่อกระดาษนะคะ พอดีลูกชายมีอ้อยเขาเป็นลูกมือในการตัดสมุนไพรออกจากถุงนะคะ บังเอิญเขาไม่ทราบ เขาก็เลยไปตัดเอาสมุนไพรป่นที่อยู่ในถุงเยื่อกระดาษออก มีอ้อยเลยต้องใช้ด้ายแล้วก็เชือกนะคะ มัดปากเขาเพื่อไม่ให้สมุนไพรป่นที่อยู่ในถุงนั้นออกมาผสมกับน้ำซุปนะคะ มีอ้อยจะใส่สมุนไพรป่นที่อยู่ในถุงเยื่อกระดาษลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สมุนไพรที่เหลือมีอ้อยจะล้างน้ำหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เพื่อไล่ฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อค่ะ และมีอ้อยจะตำกระเทียมกับรากผักชีนะคะ ตำแค่พอแตกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เทลงไปในหม้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ หมั่นตักฟองออกเรื่อยๆนะคะ ในสูตรนี้นะคะ น้ำซุปของมีอ้อยจะไม่ใสนะคะ จะออกแนวขุ่นๆตามภาพในวิดีโอเลยนะคะ เพราะว่ามีอ้อยใส่เครื่องตุ๋นยาจีนลงไป แต่ว่ามีอ้อยรับรองนะคะว่าจะหอมจากสมุนไพรจีน แล้วก็มีรสชาติดี แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ใส่คนอร์ก้อนรสหมูนะคะ ลงไปหนึ่งก้อนนะคะ และตามด้วยเกลือป่นนะคะ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นนะคะ หนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เติมเห็ดหอมนะคะ มีอ้อยใช้เห็ดหอมแห้ง แปด ดอกนะคะ ก่อนที่มีอ้อยจะนำเห็ดหอมแห้งมาปรุงอาหารนะคะ มีอ้อยได้ล้างทำความสะอาดและแช่น้ำร้อนประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ และใส่เห็ดถั่งเช่าแห้งแช่น้ำร้อนครึ่งชั่วโมงเช่นกันนะคะ สิบห้า กรัม ตามด้วยซีอิ๊วขาวหวานเค็ม สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ตักฟองทิ้งนะคะ ถ้ามีฟองขึ้นมา หลังจากนั้นแล้วมีอ้อยก็จะปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาต้มต่อประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อครบเวลา สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะเติมเห็ดเยื่อไผ่ลงไปนะคะ เห็ดเยื่อไผ่ก่อนนำมาปรุงอาหารนะคะ มีอ้อยก็ทำการล้าง มีอ้อยจะล้างธรรมดานะคะ แต่ต้องเบาๆมือมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างแรงนะคะ อาจทำให้เห็ดเยื่อไผ่เขาฉีกขาดได้ง่ายนะคะ หลังจากที่เติมเห็ดเยื่อไผ่ลงไปในหม้อแล้วนะคะ ใช้ทัพพีค่อยๆคนค่ะหลังจากที่คนเข้ากันดีแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ต้มต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะทำการตักฟองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามีนะคะ แล้วก็ตักใส่ชาม แล้วก็โรยด้วยผักชีที่หั่นไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟสามารถทานได้เลยค่ะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดนะคะ มีอ้อยต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน แคล้วคลาดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ